ผีบ้าทำแกง อร่อยมากมายมหาศาลครับ ข้าวสวยร้อนๆครับผม จัดเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักและคิดถึงครับผม บ่ได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องหลายมื้อหลายเว็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คายาก บ่ว่าสิยากเวียกยากงานเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่แพรวาลาวเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วพี่น้อง นี่กะสิเป็นละตั๊ว นี่เป็นละครับผม เป็นแล้ว โอ้ย คือบ่ชัด เป็นแล้วพี่น้อง ตาหน่อยสิแกงใส่ปลาดุกพี่น้อง แกงกะทิแหม หน่อไม้ดอง แกงใส่ปลาดุกแซ่บๆครับผม พี่น้องสิแกงแบบอีสานบ้านเฮา แกงใส่ปลา แกงใส่ปลาหรือผัดใส่หมูสับก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ส้มเฮ็ดไว้กินเองครับผม ขาวๆ นี่ครับผม หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แพรวาเฮ็ดแป้นใหญ่ๆ ตาหน่อยสั่งเฮ็ดแป้นใหญ่ๆครับผม ไว้แกง ส่วนที่เพิ่นสับคือจั่งเส้นมะละกอ กะ อันนี้เพิ่นสิเอาไว้ซุป ไว้ซุปกับไว้แกงเนาะพี่น้องเนาะ มีสองอย่างครับผม อันนี้สิเอาไปแกงก็ได้ก็บ่ผิดครับผม แกงใส่บักนัดเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่บักนัดก็แซ่บเด้ครับผม หน่อไม้ดองนี่ เฮ็ดได้หลายอย่าง เฮ็ดได้หลายเมนู แต่ว่ามื้อนี้ตาหน่อยสิแกงใส่แกงกะทิ ใส่พริกแกง ใส่กะทิแหมพี่น้อง ใส่เนื้อปลาดุก เดี๋ยวตาหน่อยไปคั่วปลาก่อน ล้างทำความสะอาดปลาดุกก่อน ปลาดุกอยู่ในตู้ แพรวาซื้อมาโลหนึ่งเหลือสองตัวครับผม ก็สิมาแกงใส่ผลิตภัณฑ์ที่แพรวาแปรรูปไปแล้วเนาะ นี่ของแซ่บ ของมัก ของมักตาหน่อยเลย โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เราทำกับข้าวแซ่บๆกันเนาะพี่น้อง ตามล่าหากะเพราพี่น้อง นี่เด้กะเพราเฮา เอ้ย งามคัก แฮ่งเด็ดแฮ่งโป่ง กะเพรา ครับผม นี่กะเพรา พอแล้ว เท่านี้ก็พอแล้ว ให้มันหอมเฉยๆครับผม ข้างบ้านนี่แหละ ป๊าด ยุงบักหญ้าหลายคักครับ นี่กะเพรา กะเพราตาหน่อยใส่บ่หลายครับผม กะปลาดุกที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะ ล้างเกลือ ล้างน้ำเกลือสะอาดเรียบร้อยแล้ว ส่วนหน่อไม้ หน่อไม้ดองแพรวา เบิ่งขาวจั๊วะเลย นี่ ซิมเบิ่งพี่น้อง เปรี้ยว ถ้ามันเปรี้ยวมาก ก็ล้างน้ำพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ตาหน่อยล้างน้ำหนึ่งครับผม ล้างน้ำหนึ่ง เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮ็ดใหม่ๆเนาะ ถ้าพี่น้องก็ซิมเบิ่งว่ามันเปรี้ยวหลายบ่ ถ้าเปรี้ยวหลายก็ล้างจักสองน้ำครับผม เนื้อปลาดุก พริกแกงครับผม ซื้อมา 10 บาท ใช้ได้สองครั้งเนาะ แล้วแต่พี่น้องทำหม้อใหญ่หม้อเล็ก แล้วก็ตาหน่อยเอาพริกจินดามาซอย เฮาบ่มีพริกใหญ่แหม ถ้ามีพริกใหญ่ก็เอาพริกใหญ่ซอยเนาะ พริกแดงใหญ่แหม เขาเอิ้นพริกหยังบุ เพื่อเป็นสีสัน แล้วก็ใบมะกรูดครับผม กะทิบ่มี บ่มีต้นมะพร้าว เฮาก็ไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตครับผม หาซื้อกะทิก็ได้ ถ้าเฮาบ่ได้ปลูกมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เครื่องปรุงรสก็บ่มีหยังหลายครับผม น้ำตาล ผงนัว ผงปรุงรส โอเค เดี๋ยวเฮาไปแกง เขาเอิ้นว่าแกงหยัง แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้นเด้อ แต่ว่าแกงปลาดุกผักดองบ่ หน่อไม้ดองบ่ อ่ะ ไปจัดเตรียมกันเลยครับ เบิ่งครัวข่อย บื้อ ครัวเปียกฝนวันนี้เสนอตอน แกงปลาดุก เอาเรียวๆเลยเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดหยังให้มึงวะ เอา ฝนตกหมดมื้อพี่น้องเอ้ย บ้านข่อย ฝนตกทั้งวัน เขาบอกว่าน้ำจะท่วม ใส่น้ำมัน คั่วพริกแกงให้หอมครับผม ตามสูตรเขาเจ้า เขาเจ้าว่าคั่วพริกแกงให้หอมว่าซั่น แล้วแต่เนาะ ตาหน่อยต้องเคาะกระทะครับผม ใส่พริกแกงลงไป บื้อ เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว เห็นบ่ อื้อหือ หอมก็พอนะครับ ใส่กะ โอ้ย กะทิเหี่ย เดี๋ยว จ่งไว้นิดนึง ไว้ใส่ทีหลัง ให้กะทิแตกมันครับผม เฮ็ดบ่เป็นดอก เฮ็ดมั่วๆ นำเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> สูตรมั่วๆ ของตาหน่อยครับผม อื้อหือ กะทิแตกแล้ว ใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยครับ สุดยอด หาฝามาปิดไว้ เติมกะทิไปเลยก็ได้พี่น้อง โอ้ย เติมไปโลด จั่งใดมันก็สิอยู่นำกันนี่ล่ะ ปิดฝาไว้บัดนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งจักหน่อย เปิดดู เดี๋ยว ใส่ใบมะกรูด อุ้ย อัศจรรย์ลอรี่ กลับนิดนึง กลับเนื้อปลานิดนึง ให้มันลงไป หอมมากพี่น้อง หอมกะทิ แล้วก็บ่มไว้ครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอเรามาโฆษณา หน่อไม้ หน่อไม้ส้ม บื้อนี่ กรอบๆ มึงฟังเสียง พี่น้องได้ยินบ่เบิ่ง ขาวจั๊วะ ของแพรวา เปรี้ยวกำลังพอดีพี่น้อง ขนาดเฮ็ดบ่กี่มื้อนั่นน่ะ ถึงอาทิตย์ไป ตะหน่อยบ่แน่ใจนะ แต่ว่าเฮ็ดเร็วๆ นี่แหม เป็นแล้วครับผม แซ่บพร้อม ระหว่างรอ โสภาบ่ มา พี่น้อง เปิดผ้าอบ ปรุงรสครับผม ปรุงรสก่อน ปรุงรสก่อน ผงนัว จวดจานลงไปครับผม ผงปรุงรสครับผม จวดจาน ชูการ์ครับผม น้ำตาล จักหน่อย พริกซอสครับผม เพิ่มความหอมกลมกล่อม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เบิ่งเนื้อปลา พี่น้องเห็นบ่ เนื้อปลา เดี๋ยว ให้เบิ่งใกล้ๆ เนื้อปลา สุดยอดครับผม อื้อหือ เข้มข้นด้วยน้ำกะทิ ตาหน่อยใส่เป็นสูตรหัวกะทิแหมพี่น้อง มันเลยเข้มข้นมาก บ่ได้ผสมน้ำเปล่าเลย ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งจักหน่อย โอเคครับผม รสชาติกลมกล่อมได้ความเหมาะสมของเจ้าของครับผม ผ่าน ผ่าน หน่อไม้ หน่อไม้ดอง ใส่ไปเลยขวดหนึ่ง เต็มๆ แซ่บครับ รอหน่อไม้สุก ถ้าหน่อไม้สุกคราวเดียวครับผม อื้อหือ เต็มเลยครับบัดนี้ ว่าสิบ่เติมน้ำเด้ เติมน้ำอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันแข็งโพด โอ้ย ถามแพรวาแล้ว เติมน้ำอีกบ่ แพรวาว่าบ่ต้องเติมดอกเฒ่าว่าซั่น เอา บ่ต้องเติม มันก็มีน้ำกะทิอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยสิปิดฝาไว้อีกจักหน่อย ให้หน่อไม้สุก โอ้ Let's go เข้าบ้าน เข้าบ้าน ครับผม อุ้ย ปุ๊บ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  มึง ต้องกะว่าหน่อไม้เจ้าของส้มพอดีกับรสชาติที่ปรุงไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ คันซั้นเดี๋ยวมันรสชาติมันสิ เอาแบบกลางๆ ครับผม เพราะว่าหน่อไม้เฮามันเปรี้ยวเนาะ โอ้ อ่ะ หน่อไม้ก็สุกแล้ว หน่อไม้ก็สุกแล้ว พริกโรยเลยครับผม สีสัน สีสัน บ่มีหยังดอก กะเพรา กะเพรา กะเพราสดๆ หอมๆ ไม่ได้ปลูกนะครับ มันขึ้นเอง กะเพราขึ้นเอง ว้าว เต็มเต็ม สุดยอดครับผม มา กินข้าวนำกันมื้อแลง แซ่บ กับเมนู ซิมเบิ่ง ว้าว แซ่บ แซ่บมาก บอกเลย สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ผีบ้าทำแกง อร่อยมากมายมหาศาลครับ ข้าวสวยร้อนๆ ครับผม จัดเลยครับ